สีสวีจัด ก็โอเคครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mobile Legends นะครับ โดยฮีโร่ที่มีชื่อว่า คาติกา คาติกา คาติดา คาติกา คาติกา คาติต้า เอ้ย คาติดาหกแล้วไอ้เหี้ยโอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะมาดูครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ก็คลิปนี้ทีมไทยทั้งทีมครับ ไม่รู้ว่าเราจะชนะได้หรือไม่ครับ ผมจะเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า คาติกา คาดิ คาดิ คาดิต้า คาดิต้า คาดิด้าวะ ไม่รู้นะ ฮีโร่ชุดนี้มันอ่านยังไง อ่านยังไงไม่รู้นะ ขอไว้ฉันด้วยนะครับ ขอวันนี้ผม นะครับ ก็จะลงคลิป วันที่ 3 เมษายนนะครับ ก็วันที่ 4 เมษายนเนี่ย ผมน่าจะอัดคลิปเป็นเสียงเพลงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพลงผมเนี่ย ผมก็กลัวเหมือนกันว่าเอาคลิปเองเพลงลงคนอื่นเนี่ยจะกลัวติดลิขสิทธิ์ไหม แต่ผมก็กลัวจะโดนเด้งหนึ่งเด้งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น คาดิก้าฮีโร่ชื่อว่าอะไร คาดิต้าแหละ ฮีโร่ตัวนี้จะเป็น mage นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไปรับชมกันเลย มึง carry มึงก็มั่วละ มันจะรวมกันก็แล้วแต่มึงเถอะ เอาครับ เปิด skill ที่ 1แล้วกันนะครับ จังหวะนี้ พุ่งเข้าไปแล้ว จิ้ว จิ้ว Effect for me Effect for me ก็เฮียแล้วลองมั่วแล้ว จิ้ว โอ้โห มาดิ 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 ลุมนะไอ้เหี้ย ฮีโร่ อ๋อ skill ที่ 1มันจะพุ่งไปเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ย เล่นล่างไม่กันเลย ที่จริงอ่ะ carry มันต้องไป ไปดิ ไปอยู่เลนล่าง ไป มันอยู่เลนหาพ่อมึงอะ โอ้โห ไม่ได้ kill สัก kill เลย โอ้โห เล่นฮีโร่ตัวนี้มัน เป็นตัวเหี้ยไงเนี่ย เอาจูลง มึงเข้าลึกไปละ แตก ควายชิบหายเลยทีมไทยโง่ มาดิ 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 กูไม่ได้คิวเลยเฮ้ยเชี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 ยเนี่ย ไอเชียเนี่ย ไม่ดีวะ มึงก็ไม่ไปกันน่ะ มึงไปกันหน่อย ป่าพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเซเบอร์ ฮีโร่ตัวนี้มันก็ยิงไปเรื่อยเปื่อยนะ กูโมโหแล้วนะ พี่แม่งไม่กันเลนล่างไม่กันไปกันเองก็ได้วะไอ้เหี้ยช่างแม่งเหอะไอ้พวกเล่นเลนมั่ว ใช้เลนมั่วไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิมาดิกู solo queue ได้แน่นอนถ้ามึงเอารถหนีนะ ปิ้วไม่โดนเลย อ๋อ skill ที่2มันจะเด้งหนึ่งนะครับแต่มันมี damage อัน ultimate มันคืออะไรเนี่ย ผมยังไม่ใช้นะ ผมน่าจะเป็นโซโล่กับไอตัวขับรถได้นะ พุ่งไปแล้วก็กลับมา ปิ้ว เหมือนเป็น support มากกว่ามั้ง มันไม่ใช่ mage แล้วแหละ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่มาเป็นทีมนะ คุณว่ามาเป็นทีมวะ โอ้มันทะลุ เฮียกูยอมมึงเลย ทะลุได้ด้วยวะ มาดิ เอาละครับจังหวะนี้เราก็เครียด โอเคตีป้อมแม่งมันได้เกาะมันทิ้งดีกว่า ชิว เป็นไรเป็นไรมึงดูอะไรมึงดูอะไร บินมาเลยครับ พูดไปเรื่อยแล้ว ไม่รู้อันติมัน โอ้เอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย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 เกือบแตกเชี่ยเกือบแตก อันติมัน อมตะแล้วก็โผล่มา บ่อน้ำนะ สวยเลนกลางแตกละ ผมไม่รู้ว่าจะสู้ไหวได้หรือเปล่านะ โอ้โห ขอบคุณมากครับ กูเล่นมากูจะได้คิวหรือไม่เนี่ย เหี้ยเอ้ย เอาละจังหวะนี้ ไลล่าแตกแน่นอนเลยมึงโดนลุมละกูจะไปช่วยมึงก็ได้ มาดิ ชิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นนะ กูเห็นมึงนะมึงจะปวดป่าเนี่ย ชิว อะไรมึงขับรถเอ้ยมึงจะฆ่าเลล่าชิบหายละ อ๋อมันสามารถกด skill นั้นได้กูเพิ่งรู้อ๋อมึงจะมาตีป้อมเหรอมึงจะมาตีป้อมเหรอ ช่วยด้วยไลล่ามึงมาเร็วๆหน่อย กูจะแตกแล้ว มาดิ มันต้องทำให้มันโดนให้ได้นะ อ๋อกูรู้ละกูเข้าใจ skill ของมันละ จิ้วแตกสวย กูไม่ได้ช่วยมึงอะไรสักอย่างเลยกูยังไม่ได้ kill สัก kill เลยเนี่ย เอ้ย มึงไม่รอด มึงไม่รอดกูต้องได้คิว ได้คิวเฉย ได้คิวหนึ่งคิวก็พอใจละ อยู่ร่มใจเย็นนะเดี๋ยวพี่มาแล้ว พี่เป็น mage ที่แบบว่าถือหอกโพไซดอนโพไซดอนสตรีโพไซดอนเวอร์ชันเป็นผู้หญิงก็เฮียละ กูเล่นคาดิต้าเนี่ย ก็แบบว่า เวทค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนเป็น support มากกว่านะมันไม่ใช่เป็น mage เท่าไหร่นะ แต่มันเป็น support นั่นแหละคล้ายๆแต่ damage มันก็แรงอยู่นะแรงแค่นิดเดียวเอง นะมันแรงแค่นิดเดียว โอเคนะครับได้คิวไปหนึ่งจังหวะนี้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป วาง skill นั่น เราต้องกดอย่างนี้นะ ถ้าเรากดไปกดมาเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเรากดอย่างนี้นะครับกด skill ที่หนึ่ง พุ่งไปพุ่งมาเนี่ยถ้าเราไม่กดอย่างนี้ครับมันจะพุ่งไปพุ่งมาจริงๆนะครับผมไม่รู้ skill ของมันจริงๆครับ skill ของคาติก้า ถ้าเรากดอย่างนี้เราสามารถปล่อยพุ่งระยะไกลได้แล้วก็สวนกลับได้เลยนะครับ เคาน์เตอร์กลับนั่นแหละ อยู่ไปตั้ง แบบโอ้กูจะไป เริ่มกด skill ที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะ อะไรวะ ไปแตกฟรีๆไปเลย อีคิวเป็นสองจังหวะนี้ละ เริ่มกด skill ที่หนึ่งเลยอ่ะทำไมไม่สะกด ทำไมไม่สะกดอะไรสะกดเข้ามาวะทำไมไม่กด skill ที่หนึ่งวะผมจะได้แบบว่า อันนั้นเลยนะ โอ้เฮ้ยลาปูลาปูหรือเปล่าวะ แตกแน่เลย ได้เวลาโชว์ step ละ โชว์ประดับประจานขั้นสูงนะครับจังหวะนี้ อ๋อนะครับจังหวะนี้ พูดที่อะไรวะ พูดอะไรไม่ฟัง พูดอะไรไม่ฟังปึ้ง เอ้ย สวยพี่สวย พูดอะไรไม่ฟัง พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไปเรื่อยแล้วกู พูดอะไรไม่ฟังกูชอบเพลงนี้มากเลย พูดอะไรไม่ฟังเอ้ยมาดิ ก็มาอีกครับ มันต่อให้มึงใช้รถน่ะใช้รถหนีมึงก็หนีไม่รอดหรอก หนีไม่รอดหรอก หนีไม่รอดก็เฮียแล้ว โอเคนะครับไอเทมก็ เดี๋ยวใจเย็นๆหน่อยเนี่ยคีเด็กไม่ได้คิวสักคิวเลยนะขี้ตายครั้งเดียวเองใครไม่ตายสักครั้งวะกูว่าเซเบอร์น่าจะได้พีมไม่ก็เป็นไลล่าเลย พูดอะไรไม่ฟัง พูดอะไรไม่ <laughs> ไปเรื่อยตีป้อมแม่งแหละกูมาดิเฮ้ยจบป้อมเรียบร้อยละ ไม่รู้กี่นาทีนะโอเค ชนะใส่ได้แน่นอน เอาละครับผมไม่ได้ MP นะครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนนั่นไงครับ MP ก็น่าจะเป็นไลล่ามันก็เซเบอร์ ไลล่าเฉยวะ โอเคนะครับ ลืมไปครับมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ ช่วงวันหลังวันที่4เมษายน แล้วก็วันเสาร์ อาทิตย์ในครับผมจะแถมให้วันศุกร์ในการอัดคลิปครับก็ในวันปิดเทอมเช่นนี้ครับผมก็จะอัดคลิปทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลาปิดเทอมแค่1เดือน2เดือนครึ่งหรือว่า1เดือนครึ่งวะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าวันที่เท่าไหร่แต่ผมก็จะอัดคลิปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับไปด้วยกันนะครับผมจะแถมให้วันศุกร์ด้วยนะครับ ก็เป็นไงกับบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอคลิปหน้ากันใหม่นะครับ อดทนไว้หน่อยนะหนูๆวันที่17กับ28พี่จะยังไม่ลงคลิปนะไอ้น้องเดี๋ยวพี่ก็จะลงคลิปวันที่3ที่4นะไอ้น้องไปก่อนนะครับบ๊ายบาย